ผลิตภัณฑ์ Paul Smith Paul Smith เนี่ย เขาว่ามีมานานแล้วมีตั้งแต่ปีสองพันเอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ปีปีไม่ใช่สองพันนะไม่ถึงสองพันนะปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ผลิตออกมาเขาว่าในประเทศ เขามีร้านประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกสาขาเมื่อก่อนนะครับประมาณอยู่ในประเทศอังกฤษเนี่ย แบรนด์นี้ก็คือถ้า คนที่อยู่ ใส่เสื้อผ้าอยู่ในพวกนี้จะไม่รู้จักไม่ได้ ถึงความเป็นมาของพวกเราที่ว่ามาทำเนี่ย เสื้อผ้า Paul Smith เนี่ย การตัดเย็บของเขาเนี่ย เราคิดว่าเป็น เป็นเสื้อผ้าที่ดีมากตัวหนึ่งนะ เป็นเป็นของดีอย่างอย่างอย่างคือ ของดีชิ้นหนึ่งเลยล่ะที่ว่าในการสวมใส่เนี่ย การผลิตของเขาก็คือเขาทำเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาก็ ถ้าเมื่อก่อนนี้ก็ต้องไปซื้อที่ประเทศอังกฤษอย่างเดียวนะ แต่พอมาหลังๆนี้เขาก็ มีเหมือนทั่วๆไปก็คือ ส่งขายทั่วโลก เสื้อเขาส่วนใหญ่แนวผู้ใหญ่เขาจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเขาจะไม่มี บางตัวนี่เขาจะมี มีการปัก คือปัก เป็นชื่อเขาอะ แต่บางตัวนี่ก็ไม่มี บางตัวก็มี ส่วนใหญ่คนที่จะใช้เนี่ยจะบอกให้ฟังเลยนะที่ว่าเป็นพวกทำไมก็ถึงไม่มีปัก ปักชื่อ แบรนด์ของเขาเนี่ย เป็นที่มาของเขาเนี่ย คุยกับพวกที่ อยู่วงการบันเทิงหรือว่าพวกที่ว่าเก่งๆเขาบอกว่าบางที ของเขาจะใส่ทั้งทีเขา เขามีค่าใช้จ่ายเขาจะใส่ให้ยี่ห้อไหนเนี่ยแบรนด์ไหนเนี่ยเขา เขาคิดเงิน เพราะฉะนั้นเวลาเขาใส่เขาจะซื้อเขาอยากไปซื้อเองเนี่ยเขาจะซื้อไม่มียี่ห้อข้างนอกก็คือแบบเนี้ย ไม่มี ไม่มีตาโลโก้ นี่เป็นที่มานะเราก็ข้องใจว่าทำไมเขาจะไม่ถึงไม่ซื้อ เรื่องราวที่ผลิตปะแบรนด์แบรนด์อยู่ข้างนอกเนี่ยเขา ไม่มีเยอะนะไม่มีเยอะกว่ามีนะ ส่วนใหญ่จะมีแค่บริเวณ มุมเล็กๆเอง เราถึงทราบอ๋อที่มาของเขาก็คือ บางครั้งมีค่าใช้จ่ายคนดังเขาใส่เขาไม่อยากให้ใครรู้ ถ้าเขาจะใส่ให้เห็นเห็นเห็นยี่ห้ออย่างเงี้ย เขาต้องได้เงิน นี่บางไอเดียของบางความคิดของบางคนนะก็คุยกันมาอย่างนั้นแล้วก็อ๋อเป็นความรู้ เราชอบมาก เนี่ย สวยมาก แต่เขาไม่มี มีปะอยู่ตรงนี้ เขาไม่มีปะ ส่วนใหญ่ที่เห็นเห็นมาก็ แต่ฐานการผลิตนี่เขาเขาว่าเขามีคู่คู่หุ้นนะ ภาษาจีนก็คู่เอี่ยว นะหุ้นหุ้นส่วนเขาอะ มีญี่ปุ่น อันนี้ในข้อมูลของที่ว่าเขาเขียนเขียนกันมานะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะฉะนั้นฐานการผลิตเขาอยู่ไปที่ประเทศญี่ปุ่นก็คงเยอะ เมื่อก่อนก็ไม่เท่าไหร่หรอกราคาไม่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 แพงมากแต่เดี๋ยวนี้ราคาเริ่มเริ่มแพงถ้าแจ็คเก็ตก็เป็นหมื่นนะถ้าถ้าพวกแจ็คเก็ตนะ เราชอบกระดุมมาก เอกลักษณ์ของพอลสมิธนี่เขาเขาจะเด่นเรื่องกระดุม กระดุมเขาจะดีดีหมดเลย กระดุมเด่นมาก บ้านเราก็มีตัวแทนจำหน่ายมี เราไปเราเราเราเข้าเรื่องเลยนะ เข้าเรื่องกันเราไม่ต้อง มีพิธีรีตองอะไรมาก เนี่ยกี่ตัวกี่ตัวนี่คืออันนี้แบบฉบับของนี้งานพวกนี้ก็ เป็นเมื่อก่อน แต่ก็เย็บก็เป็นวัสดุดีแล้ว เย็บแบบเรียบๆธรรมดา ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีเอกลักษณ์ของเขาอยู่ข้างนอก แต่ยังคงความกระดุม พวกที่ใส่กันก็จะเห็น บางทีดูกระดุมบางคนเห็นแค่กระดุมเม็ดเดียวนะมันคุยกันในโต๊ะกาแฟเนี่ย บางทีนั่งหันหันหันข้อมือบางทีหัน เห็นแค่กระดุมแวบเดียวรู้เลยนะยี่ห้ออะไร อันนี้เรื่องจริงนะ ของเราก็พอทราบนะบางทีก็เห็นแค่นิดเดียวแวบเดียวอ่ะ เหมือนเสียงคนอ่ะ เสียงคนก็สำคัญ อย่างเสียงของเราเนี่ยเราเคยไปเดินพารากอนเนี่ยไปกับเพื่อนๆกัน เสียงของเรา เราพูดพูด เท่าแก่ร้านเพชรมีอยู่ร้านหนึ่ง เขาได้ยินเสียงเขาลงมาเขาเดินมาเขาเรียกไปกินกาแฟในร้าน <laughs> นั่นแหละเพื่อนตกใจหมดเลยนะเฮ้ยอ่าแต่ที่บอกกันเนี่ยเอกลักษณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ในพารากอนเนี่ยก็ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่บอกเนี่ย แค่ได้ยินเสียงอยู่ในร้านเราคุยคุยกันเขาออกมาได้ยินเสียงเลยเขารู้ว่าเป็นเรา อันนี้คือเอกลักษณ์คล้ายๆแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างถ้าเรามีเอกลักษณ์ของเรานะใครจะมาด้อยค่าหรือดูถูกเรานะ อย่าไปกลัว จะเล่าให้ฟังเลยอย่าไปกลัว หรืออย่าไปอะไรเราต้องมีความมั่นใจในชีวิตของคนเรา แล้วเราต้องมีความรู้เรื่องใหญ่คือความรู้ แล้วเราอย่าไปด้อยค่าดูถูกคน ไม่ดีหรอก การดูถูกคนเนี่ย มันเป็นเรื่องมาถึงเกี่ยวกับแบรนด์เนมคนถึงซื้อแบรนด์เนมใส่ แบรนด์เนม ก็คือเขาเขารำคาญคนชอบดูถูกมากเขาก็บางคนก็ใส่เสื้อแพงๆให้รู้เลย ว่าเท่านี้แกมีปัญญาซื้อเหมือนข้าไหมอ่าแบรนด์เนม การด้อยค่าคนไม่ดี คนบางครั้งทำงานเหนื่อยๆอ่ะเขาก็อยากจะหาสิ่งของดีๆการพักผ่อนเขามาใช้ แต่เราก็ไปเรื่อยๆนะ เราเคยเห็นไหมของไอ้โฆษณาของไอ้เสื้อ เสื้อไอ้หลุยส์วิตตอง เขาไปเอานางแบบ ของที่โฆษณาที่เล่นภาพยนตร์เรื่องสไปเดอร์แมนที่ผิวดำๆผิวแดงๆอ่ะเห็นไหม ทำไมก็ถึงบางคนเอาบางทีเขาถึงเอาเอาคนผิวดำผิวทางแอฟริกามาโฆษณาอ่ะ เราไม่สังเกตมั่งเหรอครับ เพราะบางครั้ง ฐานการผลิตการโฆษณาเขาก็ต้องการจะไปถึงคนมีเงินทาง คนแอฟริกามีเงินเยอะนะคนมีเงินเยอะมากนะคนส่วนใหญ่บางทีไปดูถูกเขาไม่ได้นะบางทีรวยก็มีเงินมากกว่าคนผิวขาวอีกนะจะบอกให้ฟังวันนี้เรามาคุยกันให้จบเลยหมายถึงว่าเรื่องเรื่องคนที่โดนดูถูกมาบางคนชอบมาคอมเมนต์ดูถูกคนนู้นคนนี้ <laughs> ไร้สาระจะบอกให้ฟัง ถ้าคนคอมเมนต์นะอยากคอมเมนต์ด่าบางทีจะชอบคอมเมนต์เรื่องไม่ดีอ่ะ โปรดมีใบหน้ามาด้วยนะรูปร่างหน้าตาทำอาชีพอะไรอยากจะรู้ บางครั้งอ่ะ การไปว่าเขาหรือว่าอะไรพวกนี้มันปมด้อยของตัวเอง ตัวเองกิ๊กก๊อกแล้วไปไปปมด้อยไปนั่นเขา ไปว่าเขาไปทำให้เขาไปทำสวน คนทำสวนนะส่งออกทุเรียนไปอเมริกานะ เหลือเงินเป็นพันสองพันล้านนะสองพันล้านบาทนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะมีหลักฐานนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปด้อยค่าเขาเลยชีวิต พาเข้าเรื่อง ชื่อยี่ห้อแบรนด์พวกนี้ก็คือ เอกลักษณ์เขาจะมีตรงนี้เห็นไหมเขาจะเว้าเว้ากระดุมตรงนี้ด้วย เห็นไหม ตรงนี้เขาจะมีสองแบบให้ติดกระดุมตรงนี้ด้วย แล้วบางครั้งบางคนจะใส่ ใส่พวกเขาเว้นเอาไว้บางที เว้นช่องใส่อย่างนี้ใช่ไหม บางทีเขาเว้นบางคนจะใส่พวกหมุดเพชรอย่างเงี้ย มีช่องว่างให้เสียบหมุดเพชรหมุดอะไรพวกนี้หมุดเป็นทองคำทองเคอย่างเงี้ย ลูกเล่นเขามีเยอะแบรนด์พวกนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ของเราเน้นความบันเทิงนะครับ ถ้าเรื่องซีเรียสเรื่องเรื่องเรื่องที่ว่าจะมา เรื่องราวที่เป็นเรื่องที่มันไม่ดี ที่อื่นนะครับอย่ามาตรงนี้เลยครับบอกให้ฟังเลย เราก็ไม่ได้เก็บเงินคุณ เราทำเพื่อความสนุกใจรักเด็กๆเขาเรียกร้องให้ทำเราก็เออเอา ตามเด็กๆเขา <laughs> อ่า เรื่องราวพวกนี้นะคือ คนผลิตเนี่ยเขามีความอ่อนโยนนะ ถึงบางทีทำผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยความสวยงามของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ จะเน้นความอ่อนโยนออกมาเลย ความงดงามอะ แล้วตระกูลบางคนบางตระกูลเนี่ยเขาก็ทำ เขาแบรนด์ก็แบรนด์อย่างเดียวเขาไปเรื่อย ไปเรื่อยไป คือเขาทำเขามีความก้าวหน้าอย่างเงี้ย เขามีความก้าวหน้าเขาจะไหลไปเรื่อยไหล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 ไปจน ได้รับความนิยมสูงสุด เห็นไหมเอกลักษณ์เขา เห็นไหมไม่มีปัก เขามีแบบแบบสองแบบให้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 เห็นเห็นเห็นชื่อของเขาเลยชื่อบริษัทเขากับไม่มี แต่ตอนแรกเราก็เอ๊ะบางคนซื้อซื้อยอมซื้อตัวหนึ่งบางทีบางตัวราคาก็นั่นอยู่นะแพงอยู่นะ แต่ ทำไมถึงไม่เอา ไม่เอา เจ้าของบริษัทเขาหรืออะไรพวกนี้ อ๋อตอนหลังก็มาเห็นเขาคุยกันก็อ๋อเขาว่ามันมีบางเรื่อง บางคนไม่อยากเปิดเปิดเผยตัวตนไม่อยากให้เห็นตัวตนเพราะเขามีค่าตัวอ่า <laughs> คือจะใส่ทั้งทีคือต้องมีค่าใช้จ่ายเขาใส่อ่ะ นี่พูดถึงคนดังนะครับ อย่างบางรุ่นก็มี เนี่ย เห็นไหม อันนี้รุ่นพวกนี้คือไม่ใช่มุกมันรุ่นใหม่แล้วแต่เจาะเจาะด้วยความ ปราณีต แต่ส่วนใหญ่ รุ่นใหม่ๆนี่ส่วนใหญ่จีนทั้งนั้นนะครับ ไม่มีหรอกที่ อังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่นะอังกฤษส่วนใหญ่ก็เป็นรุ่นเก่าก็คล้ายๆคล้ายๆเรื่องราวที่ผ่านมานั่นแหละ เรื่องราวที่ผ่านมาเลย นี่เบอร์สิบหก แต่ผ้าเขาดีมากนะ ผ้าเขา มีลวดลายเห็นไหมการทอเขาจะเป็นคลื่นเห็นไหมเป็นเส้นๆเลยเห็นไหม เป็นยัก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 เนี่ย ถือว่าสวยมากเนี่ย เป็นนูนๆขึ้นมาเนี่ย ก็ถือว่า อยู่ใน พวกนี้ก็อยู่ในระดับ ติดระดับอะติดระดับโลกอะ ของติดระดับโลก จะมาเจอกันอยู่ในนี้ อันนี้เป็นลาย ออกแนวแบบเสื้อสกรีนนะ น่าจะเป็นรูป หน้าคนนะ น่าจะเป็นรูปหน้าคนลายเป็นลายเสือ ลายเสือเลย ส่วนใหญ่พวกนี้เป็นเสื้อแบบแนว แนวรุ่นใหม่แล้ว ส่วนใหญ่ก็มาจาก จีนนั่นแหละ เนี่ยข้างในซับเนี่ยชอบมากเราชอบมากรุ่นที่มันมีซับอยู่ตรงเนี้ยตรงไหล่ เสื้อยืดจะแข็งแรง เราเหวี่ยงนู่นเหวี่ยงนี่คือจะ ไม่แพ้ด้วยแล้วไม่คัน พอถึงมามาหลังๆหลังๆนี่ก็คือ หลังๆก็ไม่ได้เป็นรูปที่ว่าแบบนั้นแล้วก็จะเป็น ตัวม้าลาย ม้าลายนะ เขาก็จะเป็นเบอร์อย่างเงี้ย ป้ายเขาจะ เปลี่ยนเป็นรุ่นเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อย ตามเขาไม่ทันหรอกเขาจะตามจริงๆบอกตรงๆเราตามเขาไม่ทัน พวกนี้มีหลักการซื้ออย่างหนึ่งนะ พอเขาเปิดตัวใหม่ๆ หรือออกรุ่นใหม่เนี่ย เขาจะขายราคาสูงมากเลยนะ แต่ถ้าเรารู้นะเราเลือกเป็นนะเรารอตกรุ่นนะคล้ายๆตกรุ่นนิดนึง เขาออกรุ่นใหม่มาพวกนึงรุ่นเก่าที่เขาจะมาลดราคา นั่นนะโอกาสเราถ้าเราอยากได้ของดีๆไม่แพงใส่ รอจังหวะเขา เขาเปลี่ยนรุ่นใหม่แต่ถ้าคุณจะไปเอารุ่นใหม่เลยที่ออกมาเพิ่งออกมาโชว์ที่ในหุ่นเลยอย่างนั้นนะ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงหน่อย ที่ว่าไว้ แต่วิธีซื้อไม่ยากหรอกถ้าเราจะรอเราซื้ออยู่ประจำ ถามว่าดีไหม เราชอบนะ เพราะว่าเราทำอาชีพของเราที่ผ่านมาบางทีทำกับเรื่องละเอียดอ่อนทำเรื่องสวยๆงามๆทำเรื่องที่ว่า ละเอียดงานละเอียด ถ้าเราดูพวกของเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ถ้าเรามาอยู่ในเรามาอยู่ในเรื่องราวของเราคือของดีหมด เรื่องที่มาอยู่ในรายการของเรานะส่วนใหญ่จะเป็นของดีหมด ที่เรา มาทำเรื่องราวเนี่ย ของถ้าบางทีไม่ได้ดีไม่ดีอะไรเราจะไม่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 มานำเสนอกันเรื่องที่ดีๆดูดิ ดูกระดุมเขาดิดูปากกายเขา แท้เลยนะ ทำอะไรเนี่ยก็คือเรื่องราวเราไปดูดูที่ว่าบางอย่างถ้าบางทีพูดไม่ค่อยเข้าใจก็ไปดูเรื่องหลังมันจะต่อเนื่องกันมามันเรื่องของเราทำต่อเนื่อง เพราะถ้าพูดซ้ำๆไปบางทีคนเขาไม่ชอบ ขนาดพูดยังขวางหูขวางตาคนเลยขนาดเราพูด <laughs> เราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครเขายัง มีเรื่องที่ว่ามา เอาเอา งานเนี่ยรุ่นใหม่นี่ ค่อนข้างใหม่ขึ้นมานิดนึง ที่ทำจากที่ไหนเรามาดู โอ้มีกระดุมอะไหล่มาให้เม็ดหนึ่ง มองไม่เห็นมันอยู่ไหน ตัวนี้ใหญ่นะ